Liverpool หูผึ่งหลังมีข่าวว่าวูฟเตรียมปล่อย3สตาร์ดังออกจากทีมเพื่อระดมทุนหลังจบฤดูกาลนี้ เดมเบเล่ตอบสื่อหลังตกเป็นข่าวลือย้ายซบ Liverpool หลังจบฤดูกาลนี้ ชูเจอราร์ดมีแววเก่งสุดตั้งแต่หมดยุคเฟอร์กี้ เพื่อแทนเอ็มบัปเป้เปเชเปิดฉากทาบทามซาร่าจริงๆนะ ซาร่าโล่งอกหงเฮในแอนฟิลด์เสียสักที
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียวโดยดูคันคาสเทิลนั้นนักข่าวผู้เชี่ยวชาญด้านการย้ายทีมได้ออกมาเปิดเผยข่าวที่น่าสนใจมาว่าสโมสรวูฟทีมดังในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ตอนนี้ตกเป็นข่าวว่ากำลังประสบปัญหาทางด้านการเงินและขาดทุนอย่างหนักหลังพิจารณาที่จะขายซูเปอร์สตาร์ออกจากทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้พร้อมกันทีเดียวถึง3คนด้วยกันนั่นคือเปโดรเนโต รูเบน เนเวส และก็อาดามา ตราโอเล่โดยนักเตะทั้ง3คนนี้เคยตกเป็นข่าวกับทาง Liverpool มาแล้วโดยเฉพาะในรายของเปโดรเนโตและก็อาดามา ตราโอเล่ Liverpool นั้นเคยแสดงความชัดเจนแล้วว่าอยากจะได้ตัวนักเตะ2คนนี้มาร่วมทีมในช่วงที่ผ่านมาโดยดูคันคาสเทิลนั้นได้พูดถึงเรื่องนี้ผ่านรายการ Transfer Window Podcast โดยถ่ายทอดสดบนเว็บไซต์ SITC มาว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาตัวผมได้ยินข่าวมาว่าสโมสรวูฟกำลังเตรียมจะขายเปโดเนโตรออกจากทีมในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้โดยมีทั้ง Liverpool และก็ Manchester United ต่างให้ความสนใจในตัวของนักเตะชาวโปรตุเกสรายนี้เป็นอย่างมากมายและในส่วนของโรเบนเนเวสและก็ดามาตราเล่นั้นต่างก็อยู่ในข่ายที่กำลังถูกปล่อยตัวออกจากสโมสรด้วยเช่นเดียวกันนั่นก็เพราะตอนนี้สโมสรวูฟจำเป็นต้องขายนักเตะของเขาออกจากทีมไปเพื่อระดมทุนจำนวนมากมายเข้ามาพยุงสถานการณ์ของสโมสรหลังจากที่กำลังประสบปัญหาการขาดทุนอย่างหนักในช่วงการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 โดยทางเว็บไซต์ Eurosport อ้างอิงมาว่า Liverpool นั้นกำลังกลายเป็นทีมที่ให้ความสนใจในตัวของอดามาตราเล่อย่างจริงจังและตอนนี้ Liverpool กำลังเป็นทีมเต็งหนึ่งที่จะคว้าตัว ปีกหุ่นรถถังรายนี้มาร่วมทีมหลังจบฤดูกาลนี้แต่ถึงอย่างนั้นก็มีข่าวว่าสโมสรบาร์เซโลนาและก็ลีดส์ยูไนเต็ดนั้นต่างก็กำลังให้ความสนใจตัวของปีกวัย 25 ปีรายนี้ด้วยเช่นเดียวกันและแม้ว่าในฤดูกาลนี้ทางอดามาตราเล่จะยังไม่สามารถทำประตูและก็แอสซิสต์ช่วยทีมได้เลยแม้แต่ลูกเดียวแต่ความสามารถของเขานั้นก็เป็นที่ประจักษ์ใจของทางเจอร์เก้นคล็อปมาโดยตลอดซึ่งทางบอสใหญ่แห่งชินแอนฟิลด์ก็เชื่อมั่นเลยว่าจะสามารถเสกให้ตราเล่นั้นกลายเป็นปีกที่ยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้อีกครั้งอย่างแน่นอนซึ่งทั้งหมดนี้จะเป็นสัญญาที่ออกมาจากสโมสรวูฟมาว่าพวกเขานั้นพร้อมขายสตาร์ดังออกจากทีมดังนั้น Liverpool ที่เคยออกมามีข่าวเชื่อมโยงกับทางเปโดเนโตรและก็ทางอดามาตราเล่นั้นอาจจะกำลังจับตามองดีลนี้อยู่และอาจจะมีการยื่นข้อเสนอไปให้กับทางวูฟได้พิจารณาในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นดีลนี้คืออีกดีลที่น่าสนใจสำหรับทาง Liverpool ไม่แพ้ดีลใหญ่ที่เคยตกเป็นข่าวช่วงก่อนหน้านี้เลยนะครับ อุสมาน เดมเบเล่ปีกความเร็วสูงของทางบาร์เซโลนาให้สัมภาษณ์เปิดใจถึงอนาคตของตนเองเป็นครั้งแรก หลังมีข่าวมาว่าเตรียมย้ายไปค้าแข่งกับทาง Liverpool หลังจบฤดูกาลนี้ โดยอนาคตของผมจะเป็นยังไงไม่มีใครรู้หรอกนะ และสัญญาฉบับปัจจุบันก็ยังเหลืออยู่ตั้ง1ปีกว่าๆฉะนั้นการที่ทางบาร์เซโลนายังไม่ส่งใครมาเจรจาก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรอย่างแน่นอน ส่วนใครกำลังเดาว่าผมกำลังเครียดเกี่ยวกับเส้นทางการค้าแข้งจนต้องรีบหาทางย้ายทีมหลังจบฤดูกาลนี้ก็ตามใจนะ แต่ขอยืนยันว่าทุกอย่างโอเค ดีเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ผมเป็นคนมองโลกในแง่บวกมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว แม้ตอนเจ็บยาวก็ไม่เคยเก็บมาคิดมากมายสักวันเดียว ถามว่าเคยท้อไหมยอมรับตรงๆนะว่าก็มีบ้างเหมือนกัน แต่ขอเวลาทำใจ 5-10 นาที เดี๋ยวกลับมาเฮฮากับเพื่อนฝูงได้เหมือนเดิม การที่ผมยังไม่ประสบความสำเร็จกับทางบาร์เซโลนานั้นมันเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต คนเรามีขึ้นก็ต้องมีลง มีโชคดีก็ต้องมีโชคร้าย คำถามคือเราจะรับมือกับมันยังไง นี่คือสิ่งที่ผมให้ความสำคัญซะมากกว่า 3 ปีที่ผ่านมาถือเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากเลยนะสำหรับผม แต่ส่วนตัวไม่ใช่คนที่จะยอมปล่อยให้ชีวิตพังอยู่แบบนั้นตลอด 4 ปี ที่สัญญาไว้กับทางบาร์เซโลนาเด็ดขาด และนับตั้งแต่หายเจ็บกลับมา ก็รู้ว่าทุกอย่างกำลังไปได้สวย เคลมองลองเล่บอกสอนตลอดแล้วว่า ถึงเวลาที่ผมต้องสู้สุดใจขาดดิ้นจริงๆสักที สตีฟ อีแวนกุนซือเจลลิงแฮม และก็สาวกเชลติก ถึงขั้นบอกว่าสตีเวนจีนายใหญ่แรนเจอร์จะเป็นกุนซือเชื้อสายสหราชอาณาจักรที่เก่งที่สุดนับตั้งแต่หมดยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน พร้อมบอกว่าแฟนบอลของทางเชลติกทุกคนอยากจะให้เจอราร์ดคนนี้รีบไปคุม Liverpool ในเร็วๆนี้กันทั้งนั้นเลยนะ โดยสตีฟ อีแวนผู้จัดการทีมเจลลิงแฮมสโมสรในระดับอาร์ลีกวันซึ่งเป็นแฟนบอลตัวยงของเชลติกด้วยนั้น กล่าวยกย่องสตีเวนเจอราร์ดนายใหญ่ของทางเรนเจอร์ว่ามีดีพอที่จะเป็นกุนซือสัญชาติสหราชอาณาจักรที่เก่งที่สุดนับตั้งแต่หมดยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเลยทีเดียว โดยเจอราร์ดเพิ่งพาจาเรนเจอร์คว้าแชมป์สกอตติชพรีเมียร์ชิพในซีซั่นนี้มาครองได้ทั้งที่เขาเนี่ยเพิ่งจะเข้ามาทำงานกับทีมเมื่อช่วงปี 2018 ซึ่งหลายคนก็เชื่อกันว่าสักวันหนึ่งอดีตยอดกัปตันทีม Liverpool จะไปคุมหงแดง โดยอีแวนได้เผยมาว่าผมคิดว่าสตีเวนนั้นจะกลายเป็นกุนซือจากทางอังกฤษที่เก่งที่สุดนับตั้งแต่ที่ทางเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันวางมือเลยนะ และนั่นก็ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่สำหรับทางเชลติกอย่างแน่นอน ซึ่งเป็นทีมที่ผมชื่นชอบมากที่สุดเลย ผมชอบอารมณ์ร่วมของสตีเวนเป็นอย่างมาก ผมเคยฟังตอนที่เขาไปพูดในรายการพอดแคสต์กับทางเจมี่คาร์เรเกอร์ หลายอย่างที่เขาพูดเกี่ยวกับทางกลาสโกว์แรนเจอร์ในเรื่องที่ว่าพวกเขาเป็นสโมสรที่ใหญ่แค่ไหน รวมถึงเรื่องที่ว่าพวกเขาสามารถพาทีมไปจุดสูงจุดไหนได้ มันน่าทึ่งเป็นอย่างมากมายนะ เขาเป็นคนที่ถ่อมตัวที่สุดเลย เขาเป็นคนที่มีนิสัยถ่อมตัวมาตั้งแต่ต้นแล้ว คนจากทางกลาสโกนั้นเป็นแบบนี้ทั้งนั้น คนที่นั่นถือว่าเป็นคนที่ถ่อมตัวมากที่สุดในโลกแล้ว การที่ทางสตีเวนอยู่ที่นั่น ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ากังวลใจสำหรับทางเชลติกเป็นอย่างมากมาย ตอนนี้แฟนบอลเชลติกทุกคนต่างก็หวังว่าจะได้ตื่นมาเห็นข่าวที่ทาง Liverpool แพ้กันทั้งนั้นแหละครับ เพราะพวกเขาเป็นทีมเดียวในโลกนี้ที่ทำให้ทางสตีเวนยอมออกจากทางแรนเจอร์ได้ ทุกวันที่เขาอยู่กับทางแรนเจอร์มันถือว่าเป็นปัญหาสำหรับทีมที่ผมรักมากที่สุดในโลก ผมทำใจได้ยากมากเลยนะ เวลาที่ต้องบอกกับครอบครัวว่าผมในกลาสโกมาว่าผมคิดว่าแรนเจอร์นั้นจะเป็นแชมป์แต่พวกเขาทำอย่างนั้นได้ก็เพราะว่ามีทีม และมีการเสริมทัพที่ดี ผมรู้จักฝีเท้าตั้งแต่ทุกคนที่แรนเจอร์ได้ไปร่วมทัพเป็นอย่างดี เพราะผมเคยเจอกับพวกเขาในอาชีพการคุมทีมของผมมาแล้ว เทเลฟุตสื่อของฝรั่งเศสอีกหนึ่งสื่อระบุเลยว่าปารีสแซงต์แชร์แมงทาบทาม Mohamed Salah จริงๆนะ เผื่อว่าจะเอาเขาไปแทนคิเลียนเอ็มบัปเป้ โดยที่จริงแล้วเมื่อ 3 ปีก่อนเปแอสเชก็เคยพยายามจีบซาลาห์อยู่เหมือนกัน โดยทางปารีสแซงต์แชร์แมงนะผมสโมสรมหาเศรษฐีแห่งเวทีฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศส ติดต่อไปหา Mohamed Salah ปีกคนดังของทาง Liverpool เพื่อจะพูดคุยถึงความเป็นไปได้เกี่ยวกับการย้ายทีม ตามการรายงานจากทางเทเลฟุตสื่อชื่อก้องของเมืองน้ำหอม โดยปัจจุบันอนาคตทางคิเลียนเอ็มบัปเป้นั้นแนวรุกคนดังของทางปารีสแซงต์แชร์แมงยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน เพราะเขาเหลือสัญญากับทีมจนถึงช่วงซัมเมอร์ปีหน้าเท่านั้นจะทำให้ดาวเตะชาวฝรั่งเศสนั้นมีข่าวกับหลายทีม อย่างเช่น Real Madrid และก็ Liverpool เป็นต้น โดยที่ทางเอ็มบัปเป้ก็ต้องการรอให้จบฤดูกาลนี้ ก่อนถึงจะค่อยตัดสินใจมาว่าจะเอายังไงกับอนาคตของตนเอง ด้วยเหตุนี้ปารีสนะผมเริ่มนะฮะมองหาตัวแทนของเอ็มบัปเป้เอาไว้ก่อน ซึ่งซาร่าคือเป้าหมายแรกของพวกเขาสำหรับเรื่องนั้น โดยที่จริงแล้วนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่ทีมดังของฝรั่งเศส มีข่าวกับดาวเตะชาวอียิปต์เพราะเมื่อ 3 ปีก่อนก็เคยมีข่าวมาว่าปารีสแซงต์แชร์แมงอยากได้ตัวซาร่าคนนี้ไปเสริมแกร่งเหมือนกัน หลังจากที่เจ้าตัวทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ในสั้นนี้กับทาง Liverpool นั่นเอง โดยกันที่ทาง Mohamed Salah ดาวเตะตัวเก่งของทาง Liverpool ยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลอังกฤษยอมรับมาว่าเขารู้สึกโล่งใจเป็นอย่างมากมาย ที่ทีมกลับมาสะกดคำว่าชนะในบ้านได้อีกครั้ง หลังเชนสเตอร์อาร์โนยิงประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ช่วยทางหงแดงเปิดบ้านเฉือนสีบงาดแอสตันวิลล่าไป 2-1 ในเกมลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นชัยชนะเกมลีกในแอนฟิลด์นัดแรกหลังไม่ชนะใครมาแล้ว 8 นัดติดต่อกัน โดยซาร่าได้กล่าวมาว่าในที่สุดเราก็ชนะในบ้านจนได้นะ มันเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมาก และเป็นเกมที่หนัก แต่เราก็ชนะนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุด เราแพ้ในบ้านมาหลายเกมแล้ว และหลังจากตามไป 0-1 ในครึ่งแรก ในใจก็คิดว่าไม่อย่าเป็นแบบนี้อีกนะ แต่เราก็ทำไม่ดีในครึ่งหลัง การชนะในแอนฟิลด์กลายเป็นเรื่องยากในช่วงที่ผ่านมา แต่เราทำไม่ดีในครึ่งหลัง เราต้องการลงเล่นในแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นหน้า และเราก็ต้องมีสมาธิกับทุกเกมที่เหลือ เพื่อเอาชนะให้จงได้ทั้งหมด และหวังว่าสุดท้ายเราจะคว้าอันดับที่ 4 ได้นะ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ